เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คนดูคลิปยังไม่กด sub กดเถอะนะ อยากพัน sub แล้ว กดเถอะ แปดแสนเพชรอ่ะ ถ้าได้ก็ถือว่าคุ้มไหม ไม่ออกก็รู้มือ แปดแสน
Few moments later.
เอาดี อ้าว ได้เฉยวะ เย่ ได้แล้ว เย่ <laughs> เดินเดินเดินไปทีโพสเดินไปทีโพส ทีโพสอะทีโพสทีโพส โอ้ย โอ้ย โอ้ยทีโพสวิ่ง วิ่ง วิ่งวิ่ง อ่ะ เดี๋ยวแปะรูปของคราฟไว้ให้ ของที่ต้องใช้ของแต่ละอย่าง อ่า เจนอสคอเนี่ย มันเอาไว้ อีโวพี่ไซเรา แล้วก็มีโอกาส drop จาก story ด่านสุดท้าย แบบ Nightmare มีโอกาส drop อยู่ สามเปอร์เซ็นต์ ตามที่รูปขึ้นไว้เลย วิธีหา shard ก็ลงประตู tier ห้า คุ้มสุดแหละ สำหรับคนที่ขยันฟาร์มนะ แต่ใครที่ขี้เกียจฟาร์มก็สามารถลง challenge ได้ แต่ก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่า challenge มัน drop เยอะหรือเปล่า โอกาสเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ สำหรับตัวละครใน One Punch Man ที่น่าหาที่สุดก็คือทัตสึมากิเลยตัวแรก ส่วนตัวอื่นๆก็แล้วแต่เราเลยว่าอยากจะหาหรือไม่หา มีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่ที่ตัวที่ควรต้องมีเลยคือทัตสึมากิยืนหนึ่ง ตัวนี้คือแทบเรียกได้ว่าเอาไปแทนโบบักได้เลย ส่วนไซตามะกับโบลอสมันก็เท่าๆกันอยู่ที่ว่า แล้วแต่ buff ไหนมันดีกว่ากัน ดีทั้งคู่ครับ อยู่ที่ว่าเราจะใช้ยังไง ส่วนเมทัลไนท์นี่ ฝังฝังดินไปแล้วครับ ฝังลืมเลย สำหรับใครที่แบบว่ามีตัวเก่งๆเยอะแล้วนะ ฝังดินทิ้งไปเลย เมทัลไนท์เนี่ย ไปใช้ทัตสึมากิมาครับ เมทัลไนท์นี่ไม่คุ้มต่อการเสียเพชรมากเลย สำหรับตัวละครนะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ใครสุ่มตัวไหนได้ buff Overlord หรืออวตารก็ถือว่าคุ้มไหมครับ มันอาจจะดีกว่าตัวที่คุณมีก็ได้ เน้นใช้ตัวที่เป็น buff Overlord อวตารครับ ไม่มีอะไรมากในเกมนี้ ใครไม่ได้ก็เดี๋ยวสักวันก็เป็นวันของคุณครับ
ฮิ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 